เมืองงามสามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานีสันติสุขแดนใต้ สวัสดีครับ พี่น้องครับมื้อนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้าน กลับมาแล้วนะครับเนาะท่าเรือประมงจังหวัดปัตตานีหลังจากที่ห่างหายไปสักพักหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าไปถ่ายทำบรรยากาศตามจังหวัดต่างๆนะครับพาเมียเพิ่นไปธุระนะครับเนาะเอามาเบิ่งบรรยากาศท่าเรือปัตตานีครับโอ้น้ำขึ้นบ่ค่อยหลายปานใดเพิ่นว่าครับ แต่ว่าโดนๆผมมาเห็นเทื่อผมก็ว่าน้ำขึ้นแรงแล้วครับเนาะก็คือสิลากเข้าง่ายอยู่นะครับเนาะพี่น้องนี่แบเพิ่นว่าแบบ่าวนะครับเนาะลูกเขยเพิ่นออกไปลากอยู่นะครับเนาะลากเรือเข้าฝั่งท่าเรือปัตตานีอยู่ครับตอนนี้ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะเนี่ยเรือปั่นไฟนะครับเนาะเรือกอและนะครับพี่น้องนี่หรือว่าเรือวินนะครับเนาะเพิ่นให้คอยให้บริการพี่น้องที่มีธุระปะปังนะครับเนาะที่ขึ้นไปพุ่นละหาอยู่หากินหรือว่าซื้อเสบียงทะเลนะครับเนาะเป็นเสบียงเพื่อลงไปทะเลนะครับ อาหารการกินของแห้งของทอดโอ้เพิ่นเป่าปากวิวิดวิวิดเอิ้นเรือนะครับ ผมว่าอยู่ได้ยินอิหยังเมื่อกี้นี่โอ้เพิ่นครับพี่น้องครับเพิ่นลากกันออกไปนะครับเนาะเรือปั่นไฟลากกันนะครับ พี่น้องครับฝั่งพุ่นก็เข้ามาคือกันนะครับเนาะเรือเรือประมงนะครับเนาะนี่เพิ่นลากกันเลย เสียคือใดบุนี่ครับก็บ่ฮู้เด้อนี่เรือเพิ่นช่วงนี้ก็เป็นช่วงออกพรรษาแล้วนะครับเนาะก็สิมีบุญกฐินนะครับ พี่น้องครับ ตามวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเนาะปกติเพิ่นก็จัดใส่เสาร์อาทิตย์เนาะครับเนาะเพื่อให้ลูกๆหลานๆได้มีโอกาสทำบุญนะครับรู้จักเรียนรู้พหุวัฒนธรรมเนาะครับเนาะตามหลักศาสนานะครับเนาะพี่น้องครับ โอ้ครับพี่น้องครับบรรยากาศท่าเรือปัตตานีเด้อครับนี่ บรรยากาศเช้าๆก็ลมเย็นโชยๆล่ะพี่น้อง เรือพุ่นละครับ บ่เข้าฝั่งก็ไปท่าเรือพุ่นละครับ โอ้เรือปั่นไฟนี่ก็ โชคธนทัศน์นะครับเนาะ ปอโชคธนทัศน์ครับครับนี่ สังเกตผมว่าน้ำขึ้นเด้นี่พี่น้องตาเปล่า สังเกตด้วยตาเปล่าเอา บ่ได้วัดจากหยังครับวัดด้วยตาเปล่า บรรยากาศเรือปั่นไฟอีกลำนะครับเพิ่นเคลื่อนให้เขาชม นะครับเนาะ นี่ครับ โชคธนทัศน์คือกันนะครับลำนี้ ปอโชคธนทัศน์ เพิ่นท่าเอาน้ำแข็งคือใดบุครับพี่น้องเห็นเพิ่นมาจ่อคิวกันอยู่นะครับเนาะ ลำหนึ่งก็เข้าไปแล้วนะครับ พี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้ก็มีเรือ ลาก เข้ามาแล้วนะครับเรือลากจูงเพิ่นลากเรือประมงที่อยู่พู้นล่ะ ชายฝั่งที่เราเคยไป ออกไปนำเพิ่นนะครับเนาะไปลาก ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามานะครับช่วงนี้ก็เป็นเวลาตอน เช้าๆเนาะครับเนาะของเดือนพฤศจิกายนนะครับเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เรือลากนี่ก็สิเป็นของแม่บ่าวนะครับเนาะลูกเขยของแบแอ ตอนนี้ผมก็นั่ง อยู่ท้ายเรือของ แบแอนี่แหละครับผม ท้ายเรือลาก ใช้เวลานะครับพี่น้องครับ บ่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับในการลากออกลากเข้านี่ครับ อืมครับ ครับ <laughs> นี่ครับผม นอเจริญรุ่งเรือง โรจน์นะครับเนาะสี่สิบห้า อ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ลำใหญ่นะครับเนาะพุ่นละเรือลากเข้าไป สะพานปลาพุ่นละครับพี่น้องบ่ได้จอดอยู่นี่นะครับเนาะ โอ้เรือลำใหญ่ครับพี่น้องลำนี้ ลำใหญ่พอสมควรนะครับเนาะ น้ำกะ พี่น้องหลายคนหลายท่านก็ถามว่าเป็นหยังคือต้องลากว่าซั่นทั้งๆที่ เรือก็มีเครื่องของเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะ ผมก็เคยสอบถามเพิ่นหลายเทื่อแล้วเพิ่นก็ว่ามันเป็น เหมือนกับว่า เขาเอิ้นว่าหยังอะครับพี่น้องช่อง มันเป็นน้ำตื้นนะครับเนาะช่องที่ว่าเขามาปากอ่าวทางเรือนี่ที่เทียบเรือนี่ อาจสิได้ใบพัดเรือหรือว่าเครื่องเรือได้รับความเสียหายว่าเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ลากกันมาแต่ใดแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศพุ่นละไปพุ่นละ ท่าเรือพุ่นละพี่น้อง เทียบเรือ สะพานปลาพุ่นละครับ โอ้ เรือ กอแลหน่อยก็แล่นำก้นวืนๆสี่ลำห้าลำพี่น้องพุ่นทางหลัง พี่น้องได้เบิ่ง พุ่นครับ